สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคมครับ 2566 ครับแหมก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตขายของก่อน วันนี้คงมีเรื่องสำคัญที่ต้องมาขออนุญาตคุยจากใจจริงๆนะครับวันนี้น้ำมันสมุนไพร ตราดอกโมกนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปจากบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการแค่หวัดวิงเวียนเป็นลมแมลงสัตว์กัดต่อยนะ ด้วยส่วนผสมทั้งหลายๆอย่างเลยนะครับทั้งเป็นเกล็ดใบสะระแหน่ครับการบูนพิมเสนยูคาลิปตัสนะครับช่วยในเรื่องของระบบหายใจจริงๆครับใช้ง่ายๆเปิดแล้วก็ปาดหน้าตามสไตล์TeeHuay นะ <laughs> นะครับ140 บาทนะครับแล้วก็30 บาทส่งทั่วไทยนะแล้วก็ถ้าสั่ง4หลอดก็ส่งฟรีไปเลยนะครับสำหรับน้ำมันตราดอกโมกนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าของคนไทย ไทยช่วยไทยสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะขอบคุณมากนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับ และเม็ดฟู หลายท่านถามมาว่าเย็นได้ไหมอุ่นได้หมดเลยครับ อย่าร้อนละกันผมไม่เคยทานร้อนผมเคยทานแค่อุ่น นะอุ่นแล้วเราเวลาตอนที่เราเจ็บคอ ใส่ลงไปโอ้โหชุ่มคอมาก นะเย็นก็ได้เย็นก็ชื่นใจหรืออุณหภูมิปกติก็ได้วันนี้อุณหภูมิปกตินะ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ วันนี้ขออนุญาตจริงๆครับเมื่อวานนี้หลังจากที่เกริ่นไปแล้วขออนุญาตนะถ้าท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วกันแต่ผมคงขออนุญาตพูดในฐานะ คนไทยคนหนึ่งนะครับที่มีความชอบฟุตบอลในสายเลือดชอบฟุตบอลมาค่อนชีวิตนะครับและทีม ที่รักและเชียร์ที่สุดก็คือทีมชาติไทย นะครับในฟุตบอลทีมชาติไทยผมดูบอลทีมชาติไทยเนี่ย ผมว่าผมดูบอลมาเยอะ นะทั้งในสนามศุภชลาศัยหลายท่านอาจจะไม่ทันสนามศุภชลาศัยนะครับสมัยก่อนนี้สนามศุภชลาศัยถือเป็นสนามที่เป็นศักดิ์สิทธิ์ สนามที่ไม่ว่านักเตะทีมชาติคนไหนได้ลงไปสัมผัส ในสนามศุภชลาศัยเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากๆจะถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากๆจริงๆนะครับการได้ติดทีมชาติการได้มีทีมชาติ มีธงไตรรงค์ติดที่หน้าอกเนี่ยจะถือว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดในชีวิตของการเป็นนักฟุตบอลนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสมัยนี้ มันมีอะไรที่สำคัญมากกว่า มันมีอะไรที่สำคัญมากกว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีในการติดทีมชาตินะครับเมื่อวานนี้ผมต้องบอกนะ แล้วผมบอกเมื่อวานไปแล้วว่าผมไม่ซีเรียส กับผลการแข่งขันครับเพราะว่าชื่อชั้นเราห่างกว่า ชื่อชั้นเอาห่างกว่านะครับเราคงไม่สามารถสู้จอร์เจียได้หรอกนะครับเมื่อวานนี้นักเตะทีมชาติไทยลงสนามโดยไม่มีชนาธิปสงกสินโดยไม่มีธีราทรบุญมาทันไม่มีทิติพันธ์บ่วงจันทร์ไม่มีธีรศิลป์แดงดาไม่มีสุภโชคสารชาติไม่มีเอกนิษฐ์ปัญญาไม่มีตัวหลักๆตัวดังๆสารัชอยู่เย็นไม่มีทีมชาติไม่มีนักเตะเหล่านี้ เพราะอะไร เพราะคำว่า นักเตะทีมชาติกินเงินเดือนสโมสร แล้วถ้านักเตะทีมชาติ เจ็บจากทีมชาติกลับมาใครรับผิดชอบนี่คือคำถามที่มันฟังแล้วจุกอก ใครตอบได้ ใครตอบได้มันเลยจุกอกไงถ้าไปเตะแล้วกลับมาแล้วลงให้กับสโมสรได้เพราะเดี๋ยวจะต้องกลับมาแข่งไทยลีกกลับมาแตกครับ กลับมาแข่งยูAFC แชมเปี้ยนลีก นี่คือเหตุผลที่ เราได้เห็นสภาพของนักเตะที่ลงแข่งเมื่อวานนี้กับจอร์เจียด้วยสภาพที่ไม่สมบูรณ์ ดันนักเตะรุ่น21 23อ่ะ ไปเตะกับเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องผลการแข่งขันไม่ต้องคาดหวังครับและมันกลายเป็นว่าเละไง ในขณะที่จอร์เจียครับเจ้าภาพ โคตรให้เกียรติเราเลย เพราะอะไร การติดต่อเนี่ยพอผมได้รู้ถึงเบื้องลึกได้รู้ถึงรายละเอียดจริงๆมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยคุณทำอะไรกันวะ สมาคมคุณทำอะไรกัน นะ มีการติดต่อนะระหว่างไทยกับจอร์เจียเนี่ยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ปี 2565 นะครับแล้วอาจจะมีการเดี๋ยวมี FIFA Day ในช่วงนี้เพราะปฏิทินฟีฟ่าเขาทำไว้ก่อนแล้ว แล้วเราก็เฮ้ยอยากจะอุ่นเครื่องเพื่ออะไรเพื่อเตรียมการในการที่จะแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนหน้า นะก็เตรียมการไว้ก่อนแล้วมีการติดต่อกันตั้งแต่ปีที่แล้วครับและมีการ confirm ว่าโอเคตกลงจัดกันที่นี่นะจอร์เจียเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เมื่อต้นปีนี้ นั่นแสดงว่าคุณมีเวลาเตรียมการทั้งหมดกุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาคุณมีเวลาเตรียมตัว8เดือน8เดือนนี่คุณทำหาอะไรกัน <laughs> คุณทำอะไรกันอยู่อ่ะ8เดือนน่ะ และในที่สุดคุณก็ส่งนักเตะชุดที่สภาพแบบเนี้ย ไปเปิดตัวไปออกทัวร์ยุโรปอ่ะ เท่ากับไปเปิดตัวนะครับ ทีมชาติไทยไม่ได้ไปเปิดตัวนานมากไม่ได้ไปแบบอย่างนี้นานมาก ในขณะที่จอร์เจียครับเจ้าภาพ <coughs> เขาคงไม่รู้หรอกว่าเราส่งชุดอะไรไป แต่หลังจากเห็นเมื่อวานเนี่ยเขาคงรู้นะเล่นไปคงสมเพชไปอ่ะ <laughs> ยิงไป8ลูกทำสถิติ เป็น best record ของจอร์เจียไปแล้วครับจอร์เจียเคยชนะสูงสุดเคยชนะอัลบาเนียไป7-0แต่เมื่อวานนี้เราไป break record ให้เขาเรียบร้อยแล้ว สถิติถูกสร้างแล้วที่นู่นคือจอร์เจียชนะสูงที่สุดด้วยการชนะไทยแลนด์8-0แต่ ไม่ซีเรียสเรื่องผลผมบอกแล้ว แต่ผมซีเรียสเรื่องบริการบริหารจัดการของสมาคมของผู้ใหญ่มากกว่าว่าเฮ้ยคุณทำอะไรกันวะ <laughs> คุณทำอะไรกันน่ะ ใครไม่อายกูอาย แต่ไอคนอายตอนนี้แม่งหายหัวไปไหนไม่รู้ ไม่ออกมาพูดเลยไม่รู้มุดตรงไหนอยู่ไม่ออกมาพูดไม่ออกมารับผิดชอบไม่ออกอะไรเลยแต่ตอนนั้นที่แพ้ญี่ปุ่น 4-0 กูอายใครไม่อายกูอายเดี๋ยวกูจะเข้ามา ทุเรศ สุดๆนะ และยิ่งตอนนี้อยู่แบบเลี้ยงเกียร์ว่างด้วยอยู่ให้หมดตำแหน่งเฮ้ยมึงลาออกเลย ออกเลยจริงๆอย่าแบบโอ้ยซีเมนต์น่ะไม่รู้ตราอะไรดีอ่ะ หนามากอ่ะคุณต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วถ้าคุณจะอยู่แบบเลี้ยงอยู่ให้แบบรอหมด โคตรเลยอ่ะ คุณได้กระทืบ ได้ขยี้ ได้ทำลายความศรัทธาต่อแฟนบอลที่เขามีให้กับทีมชาติไทยหมดเลย หมดเลยนะครับ อันนี้พูดในฐานะกลางๆนะ และไม่ต้องมาอวยแหมเพจนู้นเพจนี้อวยเราต้องจับมือกันเราต้องไปด้วยกันเป็นกำลังใจกันพวกกูเป็นกำลังใจพวกมึงตลอดแหละ <laughs> ตลอดแหละนี่แข่งวันนั้นไปแข่งกับอะไรนะแข่งกับเขมรยังไปดูเลยธรรมศาสตร์ไม่รู้แข่งธรรมศาสตร์ยังไปดูไปกับน้องยังไปดูด้วย ไปเชียร์ไปให้กำลังใจทีมชาติไทย ใน AFF อ่ะ ก็ไปดูแล้วนี่กำลังคุยกับน้องอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวหาตั๋วไปดู ไทยกับจีนไว้ อยากจะไปเชียร์อยากไปให้กำลังใจทีมชาติไทย แต่ศรัทธาที่มันมีอยู่นะตอนนี้บอกเลยบอก เมื่อวานนี้สงสารน้องๆและสงสารมาโน่ โคตรสงสารเลยอ่ะมาโน่พูดอะไรไม่ออกอ่ะในขณะที่ผู้ใหญ่บอกยินดีให้การสนับสนุนมาโน่โพกิ้งทุกอย่างเดี๋ยวช่วยสนับสนุนช่วยแต่สิ่งที่พวกมึงทำอ่ะแม่งทุเรศอ่ะมึงไม่ไปตัวนักเตะมา นักเตะถามนะผมว่านักเตะมันอยากมา เพราะการติดทีมชาติเฮ้ยมันเป็นเกียรติยศนะและไปการได้ทัวร์ยุโรปมันได้ประสบการณ์มันได้ทุกอย่างเลย ทั่วโลกเปิดเลยเฮ้ยทีมชาติไทยมาเว้ย โอ้ยเสือแห่งอาเซียนมาเว้ย โอ้แต่ไปแม่งกลายเป็นอะไรไม่รู้อะ ด้วยความไม่พร้อมอ่ะและ8 เดือนคุณมีเวลาเตรียมตัวนะเว้ยแต่ว่า คุณทำหาอะไรกันวะผมถามจริง <laughs> ไปดูตอนนี้เขาด่ากันรึมเลย นะแล้วผู้ใหญ่ออกมาพูดใช้คำพูดสวยหรูหลายคนนะบอกว่าเราไม่ใช่เราสู้ไม่ได้แต่เราไม่ได้เตรียมตัวมาสู้มึงรู้อยู่แล้วแล้วมึงทำไมไม่จัดการ <laughs> ออกมาคำพูดสวยหรูเลยนะ ไม่ใช่เราสู้ไม่ได้แต่ว่าเราไม่พร้อมเราไม่เตรียมที่จะมาสู้อ้าวมึงก็รู้อย่างนี้ ไอคนที่ดูแลใกล้ชิดมันเห็นอยู่แล้วนักเตะที่ไปเนี่ยใครบ้างส่งใครไปบ้างรู้สภาพอยู่แล้วเฮ้ย ถ้าไม่พร้อมส่งไปทำไมวะ เพราะอะไรปฏิทินฟีฟ่าเขาออกมาอยู่แล้วแล้วปฏิทินของเราเพิ่งออกทำไมมึงไม่จัดการแบบหลบซ้ายหลบขวาเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ในขณะที่ทีมอื่นประเทศอื่นเขาทำได้อะ <laughs> หรือเราไม่ทำเพราะอะไร เดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้วก็ปล่อยเลี้ยงเฮ้ยโอ้โห ผมดูทีมชาติไทยนะครับ เชื่อไหมเมื่อก่อนเตะที่สนามศุภ บอลเตะ6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ย กูไปแล้ว 3-4 โมงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเผื่อน้องๆที่ได้ฟังอยู่ได้ไปด้วยกันนะหรือเพื่อนๆที่เคยไปด้วยกันนะ มาเม้นเล่าบรรยากาศไปแล้วไปนั่งอัฒจันทร์แล้วส่วนใหญ่ตอนนั้นเราเป็นเด็ก ซึ่งเงินเราไม่พอที่จะไปนั่งอัฒจันทร์มีหลังคาต้องไปนั่งอัฒจันทร์ปูนอ่ะฝั่งคบเพลิงฝั่ง hardcore อ่ะ โอ้โหกลับบ้านทีไรไปเปิดตูดดูแม่งแดง2ดวงเลยเพราะอะไร มันร้อน มันร้อนบางทีไปชุดนักเรียนด้วย บางทีไปชุดนักเรียนด้วยไปร้อนไปตากแดดโอ้โหแดดแม่งก็กำลังลงเลยนะช่วงนั้นนะแดดกำลังลงเลยโอ้แล้วก็4 โมง 5 โมง 6 โมงแล้วก็มาเชียร์ทีมไทยพอไฟสนามเริ่มเปิดนะโอ้โหตื่นเต้นเว้ยเดี๋ยวทีมชาติไทยจะลงแล้วก็พี่อาจารย์วิเชียรประกาศรายชื่อนักบอลสนามทีมชาติไทย อะไรนะแข่งกันในซ้ายในขวา <laughs> ฮาฟซ้ายฮาฟขวานี่เป็นอย่างนั้นจริงบรรยากาศนะโอ้โหแล้วคนแม่งเต็ม คนเต็ม หมูปิ้งลูกชิ้นโอ้โหเป๊ปซี่โค้กเครื่องดื่มทุกอย่างเต็มโอ้โหบรรยากาศนั้นนะครับ เชียร์มาตั้งแต่นั้นจริงเคย ทีมชาติไทยไม่ใช่ไม่เคยและไม่เคยแพ้นะครับเคยออกไปแพ้คูเวต ตอนนั้นเป็นฟุตบอลโลกปี 82 รอบคัดเลือกเราตอนไปเยือนคูเวตแล้วเราก็โดนยิง6 ลูก แพ้ 6-0 เฮ้ยแต่ แม่งเล่นเต็มที่เว้ย วิ่งเต็มที่อ่ะสู้ไม่ได้อ่ะตอนนั้นอ่ะแล้วคูเวตปีนั้นก็ได้ไปบอลโลก นะครับเราเคยแพ้เยอะมี แต่มันเป็นการแพ้แบบกูสู้ แล้วก็เตรียมไปแบบพร้อมอ่ะแต่มันสู้ไม่ได้อ่ะ ช่วงที่พี่ซิโก้ทำอ่ะ ช่วงที่พี่ซิโก้ทำอ่ะ ช่วงนั้นน่ะขอโทษที ซีเกมนี่หวานเลย AFF ซูซูกิ2ครั้งหวานเลยแต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกผมไปเชียร์ที่มังกลาเลยเราเล่นกับออสเตรเลียโคตรมันเลย เล่นแบบไม่กลัวด้วยแล้วเราก็เข้ารอบ12ทีมสุดท้าย ไต้หวันเหนือมาตบเรียบ แล้วไปเตะรอบสุดท้ายไอ้รอบ12ทีมสุดท้ายเราไปแพ้ญี่ปุ่นน่ะ แล้วที่แบบมีคนหน้าด้านที่คนบอกว่าหน้าไม่อายไอ้หน้าไม่ทนน่ะต้องอายอ่ะแพ้ญี่ปุ่น คุณไม่ดูเลยว่าญี่ปุ่นนะเว้ย เจแปนนะเว้ยนั่นมันไปบอลโลกตลอดน่ะแล้วเราแพ้เขา 4-0 น่ะ แล้วทนไม่ได้ หลังจากนั้นหลังจากที่คุณเข้ามาคุณไปเปลี่ยนระบบคุณอะไรไม่รู้ ซีเกมแม่งยังต้องกระเสือกกระสนเลย กระเสือกกระสนใช้คำว่ากระเสือกกระสนดูที่ซีเกมเป็นไง AFF ซูซูกิเป็นยังไง มาตรฐานเตี้ยต่ำลงอ่ะ นั่นแหละตั้งแต่คุณเข้ามาไอคนที่หน้าไม่หน้าอายอ่ะ วันนี้ขอพูดจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้ลาออกเหอะแล้วเปลี่ยนยกชุดเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเลย แล้วก็อย่าฝันลมๆแล้งๆเพราะผมก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวชุดใหม่เข้ามาแม่งก็พวกเดียวกันน่ะแม่งก็ชุดเดิมอีก เลิกฝัน บอลไทยจะไปบอลโลก บอกตามตรงนะ เคยมีความคิด ว่าเฮ้ยสักวันกูในช่วงชีวิตกูเนี่ย จะมีความหวังเว้ย แต่เมื่อเห็นแบบนี้นะ ทำใจ จริงๆไม่มีทาง ถ้าระบบยังเป็นพวกพ้องระบบกันอย่างเงี้ยหน้าใหม่หน้าเก่าไปหน้าใหม่ที่มันเป็นก็เป็นพวกเดิมกันอย่างเงี้ยแล้วก็ หาแต่ผลประโยชน์กันอย่างเงี้ย จบข่าว ไม่มีทาง ไม่มีทางเลยที่ฟุตบอลทีมชาติไทยจะไปบอลโลกในขณะที่เอเชียนเกมซีเกมยังกระเสือกกระสนอยู่แบบนี้ คุณไม่สามารถก้าวข้ามผ่านอาเซียนได้หรอกครับ วันนี้พูดแบบไม่กลัวทัวร์ลงไม่กลัวเป็นพลีชีพเลยก็ได้แต่มันแบบ โอเคนะเรามีทีมฟุตบอลเดี๋ยวก็มีทีมรักแต่มันในที่สุดน่ะคนเรามันเป็นคนไทยอ่ะผมว่าคนไทยอ่ะมันก็ต้อง ให้ความรักให้อะไรทีมชาติไทยแล้วไม่เคยเสื่อมคลาย แต่ว่าพอถึงแบบนี้จริงๆแบบ แม่งมันอุ้ยมัน พวกคุณใจร้ายอ่ะพวกคุณทำลายศรัทธาพวกคุณทำลายความรู้สึกดีๆพวกคุณทรยศแฟนบอลน่ะคุณคิดดูด้วยแฟนบอลที่ไปอยู่ที่นั่นน่ะแล้วเขาไปเชียร์น่ะมีอยู่กลุ่มนึงอ่ะเขาตีตั๋วไปเชียร์นะเว้ย แล้วเดี๋ยวไปเชียร์เสร็จเขาจะไปเอสโตเนียต่ออ่ะ เฮ้ยคุณไม่เห็นใจพวกเขาเหรอวะ เฮ้ยคุณไม่เห็นใจพวกเขาจริงเหรอ คุณ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ทุกวันเนี่ยคุณทำอะไรอ่ะ คุณทำอะไรกันอยู่ผมถามนิดนึง <laughs> นะ ช่องนี้ช่องเล็กๆครับมันคงจะส่งเสียงไปไม่ถึงแต่ขอให้ได้พูดเถอะอาจจะมีคนสักคนได้เข้าไปพูดแล้วอาจจะช่วยไปแชร์อะไรผมว่าหลายคนก็เข้าไปแชร์แล้ว จากคำพูดเมื่อวานหลายๆคนหลายๆช่องก็มีแต่วันนี้ขอมั่งช่องที่ไว้ขอเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยแม่งดูได้ เชียร์แต่บอลนอก บอลไทยมันก็ต้องใส่เลือดแล้วมันเป็นความรู้สึกอย่างจริงๆ โอ้โหแบบ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> แบบผมไม่อยากใช้คำหยาบนะมีหลายช่องใช้คำหยาบมากกับผมนะ โอ้โหทั้งอวัยวะทั้งตัวละเลื้อยคลานเพียบเลยผมไม่อยากใช้ผมเดี๋ยวกลัวแบบมันไม่ดีใจจริงอยากจะด่าพวกแม่งมากกว่านี้อีก จริงๆไหว้สวยรวยกระเช้าอ่ะ ต้องขอรับผิดชอบขอรับการติชมทุกอย่างจะปฏิบัติให้ดีขึ้นแล้วทำไมมึงไม่ทำ <laughs> ทำไมมึงไม่ทำมึงต้องรอให้เขาติให้เขาชมอยู่ประสบการณ์ในการโอ้โห <sighs> สุดๆนะก็ เลิกหวังเลิกมาพูดมาบ้วนน้ำลายแล้วเราจะไปบอลโลก <laughs> ชอบกดไลค์ไม่ใช่กดผ่านสำหรับคลิปนี้สำหรับ EP นี้นะครับก็ ขอได้พูดแล้วกันแล้วก็จะไม่พูดอีก เดี๋ยวดู อีกทีนึง เดี๋ยวส่งใจเดี๋ยวไปเตะเอสโตเนียเดี๋ยวรู้ ผมไม่โทษนักเตะนะผมบอกกันนะ ที่ไปเนี่ยผมต้องยอมรับและชื่นชมและให้กำลังใจ แล้วก็ ขอชื่นชมอ่ะทั้งชุดที่ไปเนี่ยทั้งมาโน่ด้วย เพราะว่าคุณทำอะไรไม่ได้มาโน่เองทรัพยากรมีเท่านี้พูดง่ายคุณกำลังจะปรุงอาหาร วัตถุดิบแม่งมีแค่นี้กูก็ต้องใช้ขนาดนี้และจะไปโทษเขาไม่ได้ไปด่าเขาไม่ได้ด้วยนะ คุณต้องให้กำลังใจชุดเนี้ยคุณต้องให้กำลังใจหนักๆเลยเดี๋ยวไปเจอเอสโตเนียไม่รู้เจออะไรอีก <laughs> แล้วแม่งโคตรเสี่ยงตายเลยแต่ขอโทษอ่ะไอคนที่ไปใจแม่งอย่างนี้เลย นักเตะที่ไปนักเตะตรงสนามใจแม่งอย่างนี้ขอชื่นชมทุกคนเลยไอคนที่ไม่ไปไอคนที่อยู่บ้านไอคนที่ไม่เป็นไรมึงโคตร อย่าไปติดเลยเดี๋ยว พอแมตช์สำคัญที่จะติดแม่งก็กลับมาติดอีก ทุย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับชอบก็ใช่ชอบกดไลค์ไม่ใช่ก็กดออกไปสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปพีชีพจริงๆอ่ะ น้ำยาน้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกครับก็เป็น ผู้อุปถัมภ์ช่องอย่างเป็นทางการครับเป็นสินค้าโอท็อปจากบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับ วิงเวียนเป็นลมแมลงสัตว์กัดต่อยนะแล้วก็ช่วยในการระบบหายใจครับเปิดและปาด ขอบคุณช่องจริงๆวันนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปลาวด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ